เป็นไหม อันนั้นอะไรลูก
บัว
ฝักบัวกับไหนมามีดูดิ ฝักบัวกับ อาบน้ำถูกต้อง แล้วมีอะไรอีกลูก ไหนมีอะไรอีกลูก เสร็จแล้วใช่ใช่ใช่ฝักบัวกับอาบน้ำ เออถูกต้องถูกต้อง แล้วมีอะไรอีก
ผิด
มีอะไรอีกลูก ไหนดูสิ
ผิด
ไม่หนูดูสิลูก หนูจับคู่ดูสิลูก อะไรคู่กับอะไร ไม่ได้ต่อลูกเอาจับคู่เฉยๆ อะไรที่สัมพันธ์กัน
นี่
ถูกต้อง จักรยานกับคนขี่จักรยานถูกต้องลูก อ่ะแล้วมีอะไรอีก แล้วมีอะไรอีก อันนี้อะไรอีกลูก ดิจ้าดูสิ อันนี้อะไร ไหนจับให้มันมีสิ เอ๊มีคนทำอะไรอยู่นะ
เรียนบอก
เล่นบล็อกอันไหนอะคู่กับบล็อกอันไหน ไหน โอ้ยเก่งจังเล่นบล็อกเหรอ โอเค good boy
เรียนบอก
ใช่ใช่แล้วมีอะไรอีกลูก
อยู่
มีอะไรอีกไหน เหลืออีกนิดเดียวเองลูก อันนี้ทำอะไร
กินข้าว
กินข้าวคู่กับอะไร คู่กับอะไรลูก คู่กับ อันนี้เรียกว่าอะไร
ช้อน
ช้อน ไหนมามีดูดิมามีตรวจสิ ถูกต้อง good boy กินข้าวคู่กับช้อน และอันนั้นน่ะ
ทำมิด้วย
แปรงอะไรนะ
ฟ้า
แปรงฟันคู่กับแปรงสี
ฟ้า
ถูกต้องและถูกหมดเลย เก่งมากลูก